หกสามสี่ครับ จี เอ เดี๋ยวนี้หกสามสี่ชอบมาเช้านะครับ ตอนเย็นก็จะเป็นหกสามศูนย์ หมายเลขอะไรครับ น่าจะเดาถูกแหละนะครับ ถ้าผิดขออภัยแล้วกัน หกสามสี่ จี เอ ครับ นึกว่าจะผ่านรางหนึ่งนะครับ เข้ารางสอง ไม่รู้ว่าล้อหลีกขบวนอะไรเหมือนกัน สี่ห้าสามเก้า โอเค น่าจะจอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าลอรี่กับขบวนอะไรเหมือนกัน พ่วงท้ายก็ยังเป็นบพหเหมือนเดิม นะครับ เนาะ ถ้าเป็นขบวนอื่นเนี่ย ยังด่วนใส่ก็พ่วงชั้นสามไปแล้ว นะครับ รถสินค้าปูนก็พ่วงชั้นสามไปแล้ว ที่ยังคงพ่วงบพหอยู่เนี่ย น่าจะมีแค่ด่วนดำ นะครับ รถสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ก็พ่วง เอ่อ บางทีก็พ่วงบพหมา แต่ถ้าเอาตอนนี้เนี่ยก็พ่วงชั้นสามไปแล้ว ก็คือบจส นะครับ ก็บพหก็ยังไม่หายไปนะครับ ด่วนดำจะพ่วงบ่อยที่สุดนะครับ เนาะ รองลงมาก็จะเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ บางทีตู้คอนเทนเนอร์ก็พ่วงบพหมาเป็นบางครั้ง นะครับ มันก็ไม่แปลกหรอกที่เวลามันจะเปลี่ยนนะครับ จากตอนแรกที่พ่วงมพหเนี่ยก็จะกลายเป็นพ่วงชั้นสามก็คือบชสแทน นะครับเนาะบางทีก็เป็นบชสไม้สีตามปกตินะครับ สีแดงสีเขียวอะไรก็ว่าไป โอเค ตอนนี้เครื่องกั้นลงแล้ว ตอนนี้เครื่องกั้นลงแล้ว ไม่รู้ว่ารถไฟมาทางไหนนะครับ ทางนู้นหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเราหลีกขบวนอะไรเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราดูได้ โดนใส่มั้งครับ อัลสตอม เพราะว่าเห็นสีขาว อืม โดนใส่ครับ สี่สองหนึ่งสาม บชสสวยมาก